ต้นพุดพิชญา เป็นพืชในสกุลโมก นำเข้ามาจากประเทศศรีลังกา มีชื่อท้องถิ่นว่าอิดด้า มีความหมายว่าดอกไม้สีขาวบริสุทธิ์ ผู้นำเข้าคือคุณสุปราณีคงพิชยานนท์ ลักษณะทั่วไปของต้นพุดพิชญา ลำต้นเป็นไม้พุ่มขนาดกลาง สูงได้ถึง 5 เมตร ลำต้นและกิ่งก้าน มีสีน้ำตาลแดง ส่วนใบ เป็นใบเดี่ยว รูปใบหอก ปลายใบแหลม ขอบใบเรียบค่ะ ลักษณะของดอก ดอกมีสีขาวเหมือนดอกพุดทั่วๆไปค่ะ ออกดอกเป็นช่อกระจุก ช่อหนึ่งมีประมาณ 5-6 ดอกนะคะ ส่วนวิธีการปลูก จะปลูกเป็นไม้กระถางหรือปลูกลงดินก็ได้ค่ะ ปลูกง่ายดูแลง่าย ปรับตัวได้ทุกเกือบสภาพสิ่งแวดล้อม ใช้ปุ๋ยคอกหรือปุ๋ยใบจามจุรีหมัก เพราะมีไนโตรเจนสูงนะคะ ถ้าต้องการเร่งและบำรุงดอก ให้ใช้ปุ๋ยขี้ไก่ เพราะมีฟอสฟอรัสสูงค่ะ ได้ดกมากยิ่งขึ้นค่ะ เป็นไม้ที่เลี้ยงง่าย ค่อนข้างทนทานต่อสภาพแวดล้อมนะคะ ขยายพันธุ์โดยการตอนกิ่ง และการปักชำค่ะ แต่ที่นิยมคือการปักชำนะคะ ต้นพุดพิชญา ปลูกไว้เพื่อนำไปประกอบในพิธีทางพุทธศาสนา เหมือนกับดอกพุดชนิดอื่นๆค่ะ ต้นพุดพิชญาเป็นไม้มงคล เชื่อว่าจะทำให้ผู้ปลูกมีความเจริญมั่งคั่ง มั่นคง แข็งแรงสมบูรณ์ ส่งเสริมในเรื่องการสำเร็จ เสริมสร้างบารมี และช่วยให้ครอบครัวอยู่เย็นเป็นสุข นอกจากนี้ยังมีประโยชน์ในทางพระพุทธศาสนาเหมือนพุทธทั่วไปค่ะ ต้นยางอินเดีย หรือ Rubber Plant เป็นต้นไม้มงคล และต้นไม้ฟอกอากาศ สวยมีเสน่ห์ แถมยังขายได้อีกด้วย ยางอินเดียเป็นไม้ยืนต้น มีใบเรียวแหลม หรือรูปไข่ ใบหนาเมื่อแตกยอดอ่อน จะมีสีแดงระเรื่อ แล้วจะกลายเป็นสีเขียวหรือสีอื่นๆตามสายพันธุ์ค่ะ โตได้เต็มที่ถึง 30 เมตรเลยนะคะ มีรากอากาศ มีดอกสีขาว และมีผลเหมือนคล้ายหมากค่ะ การขยายพันธุ์ของยางอินเดียด้วยการปักชำและตอนกิ่งนะคะ ประโยชน์ของยางอินเดีย ใช้ประดับบ้านให้สวยงาม ช่วยฟอกอากาศกำจัดสารพิษ ดูดก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์และเปลี่ยนสารพิษให้เป็นอากาศบริสุทธิ์ค่ะ ต้นยางอินเดีย เชื่อว่าเป็นไม้มงคล ช่วยเยียวยา และส่งเสริมผู้อยู่อาศัย ให้มีความเจริญก้าวหน้า หรือหากวางต้นยางอินเดีย ไว้ที่มุมมืดของบ้าน จะช่วยเพิ่มพลังชีวิตให้แก่ผู้อยู่อาศัยได้ด้วยค่ะเศรษฐีนำโชคนะคะ ต้นเศรษฐีนำโชค เป็นไม้ฟอกอากาศ และเป็นไม้มงคล เชื่อว่า ดูดซับเสริมสร้างความมั่งคั่งร่ำรวย ความเป็นสิริมงคลนำมาสู่บ้าน มีลำต้นเล็ก เป็นไม้พุ่มเล็ก และมีใบเป็นเอกลักษณ์สวยงามนะคะ ใบมีสีเขียวเข้ม และมีลายด่างสีขาวนะคะ เป็นไม้เลี้ยงง่าย ชอบดินร่วนซุย แสงแดดรำไรนะคะ เป็นไม้มงคลที่ปลูกไว้เพื่อนำโชคมาสู่บ้านเรือน และอุดมสมบูรณ์ให้แก่ครัวเรือนค่ะ